ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นประธานมอบรางวัล Smart Lab and X-ray Award ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย ระดับเขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบเกียรติบัตร ผลงานวิจัย และนวัตกรรมเครือข่ายห้องปฏิบัติการ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ศุภกิจ ศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะผู้บริหารเข้าร่วมงาน รางวัล Smart Lab and X-ray Award จัดขึ้นทุก สอง ปี เป็นรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ มอบให้กับหน่วยงานผู้ปฏิบัติงาน ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย ที่มีการพัฒนาระบบคุณภาพตามมาตรฐาน และมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ในการจัดรูปแบบบริการที่มีประสิทธิภาพในปีนี้มีห้องปฏิบัติการของหน่วยงานต่างๆ ได้รับรางวัล Smart Lab and X-ray Award จำนวน สี่สิบแปด แห่งจาก สิบสอง เขตสุขภาพ แบ่งเป็นประเภทห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ แบ่งเป็นกลุ่มโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย แบ่งเป็นกลุ่มโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป
จะได้มั่นใจว่าเมื่อท่านไปใช้บริการแล้วเนี่ย มันได้รับบริการที่เป็นมาตรฐานในระดับสากลนะครับ ทั้งในส่วนของเรื่องของห้องปฏิบัติการที่ตรวจวินิจฉัยนะครับคือห้องแลบที่เราพูดถึงกันแล้วก็เรื่องของการทำเรื่องรังสีนะครับวินิจฉัยด้วยเช่นกันนะครับ